สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่ๆ น้องๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายสนจะพาพี่ๆ น้องๆ ไปชมบรรยากาศที่ฟินแลนด์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันค่ะพี่ๆ น้องๆ ค่ะ หลังจากเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เดี๋ยวยายสนจะนำคลิปท้ายๆ คลิปยายสนจะลงไว้ให้ค่ะ ในการเป็นอยู่ของที่ประเทศฟินแลนด์ว่าเราอยู่กันยังไงค่ะ อยู่ที่นี่ก็ทำมาหากินเหมือนกันค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อยู่กับความหนาวค่ะ เดี๋ยวยายสนจะลงท้ายคลิปให้ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เกี่ยวกับการทำมาหากินขายพวงคริสต์มาสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปด้วยกันเลยค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ เริ่มแรกแหกหมานจ้า อุ๊ย จะเอาอีรูไหนพี่น้อง สอดไม่ได้ เริ่มแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า เสียงปืนพี่น้อง เห็ดก็กอใหญ่ เสียงเขาล่าสัตว์พี่น้อง เห็ดก็กอใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้ว เสียงเขามาล่าสัตว์อีกแล้ว เสียงหมาร้องได้ยินไหม แง่งแง่งแง่ง เมื่อกี้เสียงปืนไปสามนัด สงสัยเขาเจอแล้วแหละ เขาเจอกวางแล้ว อุ๊ย ยายก็สั่นเหมือนกันเด้อพี่น้องนี่นะ เขามาถึงป่าแล้วไม่เห็นรถเขาอยู่ฝั่งทางนี้ ยายไม่เห็นรถเขาพี่น้อง ยายก็เลยเข้ามา เข้ามา สงสัยเขาเข้าอีกด้านหนึ่งมั้ง อันตรายเสร็จแล้วพี่น้องเอ๋ย ได้ยินเสียงหมาอยู่ไกลๆ แง้วแง้วแง้ว สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังสามนัดพี่น้อง สงสัยเขาเจอสัตว์แล้วแหละ ยิงแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ ยายกลัวสัตว์มันจะวิ่งมาทางนี้แล้ว เขาจะไม่เห็นยาย อุ๊ย ดอกงาม เห็ดก็มีแต่งามๆ ยายหลบมาทางนี้แล้วพี่น้อง ยายกลัว มาทางก้อนหินเยอะๆ นี่เถอะ เดี๋ยวจะต้องหนีออกจากป่าแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ได้สักคลิปหนึ่งก่อนพี่น้อง กว่าจะได้คลิปมาฝากพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เสี่ยงคือกันเด้อ ขอขยึกเก็บเด้อพี่น้อง ตกใจเสียงปืนสามต่ำไหม ตอนออกมาฝนตกปรอยๆ พี่น้อง ตอนนี้ฟ้าเชิงสว่างนิดนึง เห็ดก็เยอะ เสียงปืนก็ดัง ยายจะเก็บเห็ดไม่เกลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอะไร บางส่วนเขาเละไปแล้วจ้ะ ก็จะทิ้งไว้ เราจะเอาไปแต่เฉพาะดอกไหนที่กินได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะไปแช่แข็งเอาไว้ เดี๋ยวไปไทยกลับมาก็พอดีเด้ ก็ได้กินพี่น้อง ช่วงนั้น 3 4 5 เดือนก็หายเบื่อไปแล้วเนาะ กำลังอร่อยเด้ มาใหม่ๆ จากเมืองไทยน่ะ กระเป๋าแห้งด้วยเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาจากไทยกระเป๋าแห้งกระปา งัดของในตู้แข็งแล้วมากินเนาะพี่น้อง เห็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่แหละ ยายสนชอบแบบนี้แหละ ช่วงเขาขึ้นใหม่ๆ ก็ได้ขาย ช่วงนี้ก็ไปกินนี่แซ่บพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ บานๆ ไงป้า ของหยอกนี่นะ อร่อยเด้อนี่นะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า ผัดมันเข้าเนื้อเข้าน้ำไง เพราะว่ายายชอบดอกเขาใหญ่ๆ อย่างกันนี่ เห็นไหม เวลาผัด โอ้ย ไม่ว่าจะใส่เครื่องอะไรลงไปมันอร่อยเด้พี่น้อง คือว่าเขาดูดซึมไปในดอกเห็ดน่ะ ถ้าหมาวิ่งมาทางนี้ก็แสดงว่าสัตว์มาทางนี้พี่น้อง ดีเขาร้องไกลๆ นู่น ยายก็ย้านคือกันแหละ ได้ยินเสียงหมาไหมพี่น้อง เสียงหมาก็อยู่ทางนู้น ยายก็ขยานหนีมาทางนี้ หมาก็ยิ่งแต่เสียงมาใกล้ เมื่อวานนี่นึกว่าแต่เขายิงไปแล้ว เขาได้ไปแล้ว มันยังมีให้ล่าอยู่นี่สัตว์นี่ หมาก็ยิ่งแต่เสียงมาใกล้ ยายก็ยิ่งขยานหนีไปทางรถนู่นเด้อ จิโทรให้ตามารับล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดก็หลาย ย้านก็ย้าน อุตส่าห์ฟ้ากำลังสว่าง อุ้ย ดูเขาขุด ฟ้าวละพี่น้องเอ้ย ปูเอาก็ปูเอาแล้วเนาะพี่น้อง ไม่อยู่ละ ซุกซ่อนอยู่เนี่ยนะ อันนี้ก็เปื่อยแล้วมั้งเนี่ย เปื่อยแล้วฝังไว้เหมือนเดิมพี่น้อง อันไหนเขาขึ้นมาใหม่ๆ ใบเขาก็ยังยิกๆ หยองๆ อยู่พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดรุ่นใหม่ ทำไมถึงว่าเห็ดรุ่นใหม่ ก็ยายมาเอาหลายรุ่นแล้ว อุ๊ย อันนี้ไม่กล้าเอาดอกพี่น้อง อันนี้จุดๆ ดำๆ เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็ด รอยเห็ดอะไรเขาละลาย กลัวเป็นเห็ดเมา ก็ไม่กล้าเอา นั่นแหละ ยายถึงเก็บช้าบางทีพี่น้อง ยายกลัวเห็ดเมา กลัวมากที่สุดเลย กินเองก็จิตายเอง เอาไปให้เขากินเขาก็จิตายเนาะพี่น้องเนาะ ระวังสุดๆ เลยเด้พี่น้อง ฟ้ามันก็มืดนำ อุ้ย เห็ดทั้งนั้น ออกใหม่ๆ เลยพี่น้อง หนีมาไกลแล้วพี่น้อง เสียงหมาเชิงอยู่ไกลแล้ว โอ้ย ย้านคือกันเด้เนาะ ลูกปืนแม่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าไข่ออกไข่ซะเมื่อไหร่ อุ้ย นุ่นดอนเห็ด ไปเอาดอนนู่นก่อนพี่น้อง อุ้ย ซ้ายก็มี ขวาก็มี เอาจิไปทางไหนก่อนเลยอีทีนี่ นู่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โหโห เขาขึ้นใหม่ๆ เลย ยายมาเอาไปขายหลายถังแล้ว ตอนเขาขึ้นใหม่ๆ ดงเห็ดทั้งนั้น ถามว่าย้านบ่ ยายก็ย้านคือกันเด้พี่น้อง <laughs> เปิดหนีอาลาดมาทางนี้ โอ้ สั่นเลยแหละ เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงปืนสามนัด ปังปังปัง เสียงหมาแงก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 ยังไง เสียงหมาเห่ายังไง สักครู่หนึ่งเสียงปืนสามนัดว่ะ โอ้ ตกใจคือกันแล้วเนาะ กลัวมันจะไม่โดนสัตว์ แต่มันจะแฉลบมาหาเองนี่เด้ แต่หนีมาไกลแล้วแหละ ไกลเติบแล้ว วิ่งพร้อมแล้วแม่ เมื่อกี้ปิดกล้องได้วิ่งพร้อมพี่น้องเอ้ย ย่านหลาย หอบแฮกๆ อยู่นี่ มาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ยายสนนี่ แกนี่หาเรื่องเด้อ เห็ดก็สิเต็มถังแล้ว ตะโปเอา ตะโปเอา ทั้งวิ่งนำทั้งเก็บ โอ้ย คักเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หอบเลยคนเฒ่า <laughs> วิ่งหนีลูกปืน <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ยายออกมาไกลอยู่พี่น้อง ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ ออกมาไกลอยู่ค่ะ ใส่เกียร์แล้วเนาะ ใส่เกียร์หมาแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ไป ได้ยินสามนัดใครอยู่ได้แล้วพี่น้องเนาะ วิ่งแก่นเท่านั้นแล้ว ว้าย หอบเกือบตาย <laughs> โอ้ เห็ดก็หลาย เอ้า นั่นน่ะ ป่าก็รก เห็ดก็หลาย มาพี่น้องเอ้ย มากับยายสนเด้อ ไอ้อย่างสนุกพี่น้อง ทั้งหนาวทั้งสนุก มาเด้อ เดี๋ยวบอกนุกงี้ไม่เอาดอกยายสนแกนี่ <laughs> โอ้ย อยากหัวเออพี่น้องเอ้ย วันนั้นก็ทีนึงแล้ว เขาได้มาตามออกจากป่า วันนี้ยังไงรถเขามาคนละทาง ถ้ายายเห็นรถเขายายก็ไม่เข้ามา อันนี้ไม่เห็นรถเขาเนาะ วันนั้นยายมาก่อนเขา แล้วเขามาเห็นรถยายเขาก็เลยโทรหาคุณตา พอดีแบตเตอรี่หมด เขาก็เลยโทรหาตา ตาบอกว่า เมียฉันอยู่จุดนั่นจุดนี้ เขาเลยมาตามยายออกจากป่าแม่พี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันยังเนาะพี่น้องเอ้ย กินเผื่อยายเด้อ ยายก็ห่อขนมปังมา กับน้ำมา ทิ้งไว้ทางออกเนาะ นู่นดอน ดูอันที่ว่าเขาขึ้นก่อน เต็มไปหมดพี่น้อง ขยึกหลายไป ได้ทั้งยาพี่น้องเอ้ย วิ่งนำเนาะ วิ่งเก็บแหม เห็ดป่านี่แหละยายได้เงินย้อนเขาเยอะ สมัยไปเรียนหนังสือกะ ครูหาออเดอร์ให้กะนี่แหละ ป่านี่แหละที่ได้พี่น้อง ทำเงินให้ยายได้เยอะเลย เลิกโรงเรียนก็มาเก็บ ตอนเช้าก็เดือกขึ้นรถเมล์เด้พี่น้อง ก็เดือกขึ้นรถเมล์ไปขายให้ครู ครูหาออเดอร์ให้ตามญาติพี่น้อง ยายก็ได้ไปขาย อ้าว หมาตัวนี้มาใกล้อีกแล้ว วันนี้แล้วนะนี่ เขาอยู่ไกลอยู่ แต่เสียงหมาเขาเสียงดังเฉยๆ พี่น้อง ปลอบใจตัวเอง โอ้โหย วะวาบน้องอีแหนบพี่น้องเอ๋ย หมาวิ่งมาถึงนี่แล้ว ไม่ใช่เขามาล่าสัตว์ เขามายิงกระต่าย แต่ว่าเขาอยู่ไกล เขาบอกอีกกลุ่มหนึ่งอยู่นู่น เขาบอกไม่อันตราย ไม่อันตราย <laughs> อ้อ ถังเห็ดฉันคว่ำ ถังเห็ดฉันคว่ำแล้ว <laughs> โน่น โน่น
Hei, tules nyt.
Sinä voi kantaa. ไปทางโน้น ไปทางโน้น เออ Joo, joo. Mene matkaamaan. เขาบอกเดี๋ยวฉันเดินต่อ อุ้ยวะวาบแล้วพี่น้องจ๋า ไม่ใช่เขามายิงกวาง อันนี้เขาพาหมามาซ้อม แล้วอีกอย่างหนึ่ง อีกตัวตรงนู้นเขาบอกว่าอีกกลุ่มหนึ่งเขาเอาหมาน่ะ เขาสอนหมาของเขานี่แหละ ไปละ วิ่งไปวิ่งมา เขาสอนหมาของเขาล่าสัตว์พี่น้องจ๋า มาล่ากระต่าย อุ้ยโชคดีหน่อย เขาบอกว่าไม่ยิงหรอก ไม่ใช่ยิงฮิรวี ไม่ใช่ยิงกวาง ไม่ใช่ยิงกวาง เขาบอกไม่ใช่มายิงกวาง ไปแล้วนู่น โล่งอกโล่งใจไปทีพี่น้องจ๋า โอ้ หายใจโล่งเลย เขาพาหมามาเดิน เขาพาหมามาฝึก เขาล่ากระต่ายไง แล้วทีนี้ฝั่งนู้นเขาก็บอกว่าไม่ใช่ล่ากวางหรอก เขาล่ากระต่าย เขาก็ออกมาจากกลุ่มนู่นเหมือนกัน พอดีเขาเดินมาทางนี้ เขาบอกเธอตกใจเหรอ เออ ตกใจ ฉันตกใจ ฉันวิ่งหนีมาจากทางนู้นว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้าไปเก็บใหม่ เขาบอกว่างี้ เขาพาหมามาฝึก โอ้โห แทบช็อก อันนี้ละค่ะเรา มาผูกกันต่อจ้า อยู่ที่บ้านเมื่อกี้ ตอนนี้รีบมาก เมื่อกี้สามีไปจะรีบไปธุระเราเลย พอดีริบบิ้นหมด ริบบิ้นหมด เราเลยมาผูกกันต่ออยู่ที่ห้างแล้วค่ะเนาะ ตอนนี้ยายสนอยู่ที่ห้างแล้วค่ะ เพราะว่ามันเสียงรถดังดังพี่น้องจ๋า ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มาติดราคา ก็ติดราคาให้เขา เราก็มาติดราคาไว้เลยจ้ะ ก็ติดราคาไว้เลย เอามาถึงที่ห้างเราก็มาติดราคาไว้ให้เขาเลยค่ะ เพราะว่าพนักงานในห้างเขาก็ไม่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายก็รับผิดชอบเอง คือว่า จ๊ะเอ๋ <laughs> เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้มาถึงห้างแล้วค่ะ ฝนก็ตก ฝนก็ตกพี่น้องจ๋า ฝนตก ตอนนี้มาถึงห้างแล้ว ยายสนก็มาติดราคาเอาเองค่ะ อันนี้ก็เอามาจากบ้านเมื่อกี้ เอามาจากบ้านก็มาแขวนไว้แบบนี้ให้ ยายสนเอามาส่งเขาค่ะ เมื่อก่อนยายสนจะมายืนขาย ณ จุดนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ ตรงหลังจากแคชเชียร์ พอหลังจากแคชเชียร์ออกมาแล้วเราก็ อันนี้เป็นประตูข้างนอกค่ะ ข้างหลังค่ะ คือว่าอันนี้ก็มีหลังคาอยู่ แต่ว่าเข้าไปขายในห้างไม่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า เข้าไปขายในห้างไม่ได้ เพราะว่าทำไมถึงเข้าไปขายในห้างไม่ได้ เพราะว่าใบไม้เนาะค่ะเนาะ พวกใบคริสต์มาสอันนี้มันไม่เหมือนใบคริสต์มาสที่ว่าอยู่ตามเมืองร้อนบ้านเราเนาะค่ะ อันนั้นจะไม่ร่วงค่ะ ที่ว่าใบเขาลื่นๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ที่ว่าใบคริสต์มาสที่ว่าเขาลื่นๆนิ่มๆเหมือนพลาสติกนะคะ อันนั้นจะไม่ร่วงค่ะ อันนั้นสามารถขายข้างในได้ค่ะ แต่อันนี้จะขายข้างในไม่ได้ค่ะ 3 วันร่วงหมดค่ะพี่น้องจ๋า เราก็ต้องมายืนหนาวนั่นแหละ ยายสนถึงบอกว่ายายสนทำไมถึงต้องยืนหนาววันละหลายชั่วโมงค่ะ สมัยก่อนที่ว่ายังไม่มีไอ้โรควิบวับ ไอ้โรคอะไรอย่างกันนี่ โรคระบาดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ยายสนจะมานั่ง ณ จุดนี้ทั้งวัน ทำไปด้วยขายไปด้วย ทำไปด้วยขายไปด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แต่ทุกวันนี้จะมานั่งทำอย่างนั้นขายไปด้วยไม่ได้ค่ะ ต้องส่งอย่างเดียว เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ถือเงินสดกันแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มีแต่การ์ดรูด การ์ดรูด แล้วทีนี้ อันนี้ใส่เสื้อล่ะ ใส่เสื้อหลายชั้นหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า หนาว อันนี้ก็ไม่เท่าไรหรอก อันนี้ก็สำหรับเราเข้าไปข้างในเนาะ แต่ทีนี้ไอ้ตัวนี้น่ะ ฝนตกค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกตลอด ช่วงนี้ฝนตกตลอดค่ะ นั่นแหละยายสนถึงบอกว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์ พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า ถ้าเราอยู่ที่ไหน ถ้าเราขยันเสียอย่าง ถ้าเราขยันเสียอย่างไม่อดค่ะพี่น้องค่ะ ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่ายายสนเดี๋ยวนี้ก็ เดี๋ยวก็จะนั่งรถกลับไป รีบกลับไป เดี๋ยวไปเอาใบไม้ วันนี้ฝนตกค่ะ ยายสนจะต้องออกไปเอาใบไม้ค่ะ ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ยายสนก็ขอส่งกำลังใจไปให้พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่ที่นี่ยายสนก็ลำบากเหมือนกันค่ะ ต้องทำงานแข่งกับความหนาวค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ อย่างใบไม้นี่ยายสนก็ทำส่งสองเจ้าค่ะ ที่เอามาเราก็แบ่งไปอีกเจ้าหนึ่งด้วยค่ะ ทยอยส่งไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์ หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย